ทิปโก้ฉีกกฎเปลี่ยนเกมตลาดน้ำผลไม้ ปล่อยแคมเปญ TIPCO HOLIC ทิปโก้สุดเหวี่ยงเพื่อชีวิตสุดมันดึงไอซ์ พาริส พรีเซนเตอร์คนใหม่ขยายกลุ่ม New Gen บริษัททิปโก้ F&B จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำผลไม้พร้อมดื่มภายใต้แบรนด์ทิปโก้ เดินหน้ายกขบวนฉีกกฎเปลี่ยนเกมเพื่อสร้างปรากฏการณ์ของตลาดน้ำผลไม้รูปแบบใหม่ ด้วยการเปิดตัวแคมเปญ TIPCO HOLIC ทิปโก้สุดเหวี่ยงเพื่อชีวิตสุดมัน ที่มุ่งเน้นการกระตุ้นกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้หันมาบริโภคน้ำผลไม้มากขึ้น และต่อยอดความสนุกในการดื่มน้ำผลไม้กับทุกกิจกรรม พร้อมควงหนุ่มฮอตขวัญใจสาวๆไอซ์ พาริส อินทรโกมาลย์สุต พรีเซนเตอร์คนใหม่ร่วมสร้างสีสันกับปาร์ตี้สุดมันในบรรยากาศผับผลไม้
ค่ะก็จริงๆสำหรับแคมเปญ TIPCO HOLIC นะคะจริงๆก็มาจากการที่เราอยากจะสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการอยากจะเพิ่มปริมาณการบริโภคน้ำผลไม้ของคนไทยให้มากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะสื่อสารไปในปีนี้เนี่ยค่ะก็จะเน้นในเรื่องของความสนุกสนานความ active นะคะแล้วก็มีในเรื่องของ การใช้ communication หรือการสื่อสารแคมเปญต่างๆเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ปีนี้เราก็เลยมีในเรื่องของการใช้คุณไอซ์ พาริสนะคะดึงเข้ามาเป็นตัวแทนในการสื่อสารบอกต่อสิ่งที่เราอยากจะ กล่าวเกี่ยวกับแบรนด์ไปที่กลุ่มเป้าหมายค่ะตอนแรกเราก็มีในเรื่องของการวาง character ว่าใครที่จะเหมาะสมในเรื่องของการบอกต่อสิ่งที่แบรนด์ต้องการสื่อสารเราก็รู้สึกว่าตัวคุณไอซ์ พาริสเนี่ยนอกจากเขาจะมี หน้าตาดีบุคลิกดีแล้วเนี่ยตัว character ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคน friendly ขี้เล่นแล้วก็มีความ active ที่สำคัญก็คือคุณไอซ์ พาริสเนี่ยเขามี character ที่เป็นตัวของตัวเองซึ่งตรงจุดนี้ค่ะน่าจะ เชิญชวนให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาในแบรนด์มากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมก็จริงๆตอนแรกสุดที่รู้เลยนะครับผมก็รู้สึกแบบตกใจนิดนึงครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราดื่มอยู่แล้วที่บ้านอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทิปโก้ติดต่อมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันมีความแบบ manifest อะไรบางอย่างที่เราก็รีบรีบลงไปบอกคุณแม่เลยครับผมว่าเอ้ยติดต่อมาจริงๆแล้วเราก็แบบเหมือนตอบตกลงทันทีอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าแบรนด์นี้เราดื่มมาตลอดแล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันแบบเราได้เป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ จริงๆก็เป็นแคมเปญที่ผมรู้สึกว่ามัน unique มากๆ มันเป็นแคมเปญ ที่เหมือนทางทิปโก้เองเนี่ยอยากจะให้เหมือน ทางตัวแบรนด์ภาพลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนว่าสามารถเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นได้มากขึ้นใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าทางนี้มันเป็นทางที่ผมตัวผมเองก็เคยยังคาดไม่ถึงเลยตอนแรกที่เราเข้ามาทำเราก็ไม่นึกว่ามันจะมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วสุดท้ายพอเราได้ออกไปทำถ่ายทั้งตัว TVC ถ่ายทุกอย่างจริงๆแบบทีมงานทุกคนเป็นกลุ่มเหมือนรุ่นเดียวกับผมหมดเลยครับผมทั้งแบบพี่ผู้กำกับตากล้องทุกคนแบบเป็นเหมือนกลุ่มเด็กวัยรุ่นทำผลงานที่ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามาทางเนี้ยแบบมันเจ๋งแล้วก็เท่มากๆก็รู้สึกว่าน่าจะ เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากๆเพราะส่วนตัวผมเองผมยังชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆถามว่าในกิจกรรมอ่ะจริงๆปีนี้ทิปโก้อย่างที่บอกนะคะเรามาในแคมเปญที่เป็นทิปโก้สุดเหวี่ยงเพื่อชีวิตสุดมันนะคะก็จริงๆเรามี activity ที่ตลอดทั้งปีก็คือในเรื่องของการ ไปสร้างกิจกรรมสร้าง Drive New Occasion หรือแบบมิติใหม่ในการดื่มน้ำผลไม้ตามที่ต่างๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็แต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมี objective ที่ หลากหลายมีความสนุกสนานที่หลากหลายนะคะก็ในเรื่องของแผนที่มี นำไอซ์ไปด้วยเนี่ยมีอยู่แล้วในแผนค่ะก็อยากจะให้ติดตามกันเรื่อยๆใน TIPCO Official นะคะ
ครับผมก็อยากจะฝากเชิญชวนทุกๆคนนะจริงๆเราเป็นทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นใหญ่หรือใครก็ตามนะครับผมกลับมาหันมาดื่มน้ำผลไม้กันมันจะทำให้จริงๆร่างกายของเราเนี่ยมันต้องการวิตามินหลายๆอย่างที่มันอยู่ในน้ำผลไม้อยู่แล้วด้วยนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารักษาสุขภาพมาคือจริงๆการดื่มน้ำผลไม้ทุกคนอาจจะแบบเอ้ยมันดูแบบไม่เท่หรือเปล่าจริงๆ ทิปโก้เขาทำให้เห็นแล้วครับผมว่าดื่มน้ำผลไม้แล้ว cool ไปด้วยเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งมันก็ทำได้จริงๆนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผมกับทิปโก้นะครับ